อ่ะมาวันนี้นะครับนอกจากเราจะดูดวงกันแล้วเมื่อกี้อาจารย์กี้แบบโอ้โหเกริ่นมาหลายเรื่องมากไม่ว่าจะเป็นศาสตร์ตัวเลขนู่นนี่นี่นั่นวันนี้นะครับหัวข้อที่เราจะยกมาในช่วงมูตามกันวันนี้เนาะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอักขระแล้วก็ยันต์แต่อาจารย์อุ้ยกับอาจารย์กี้บอกก่อนนะว่าเราอาจจะเป็นในช่วงเขาเรียกลูกศิษย์ลูกหาที่อาจจะมาแชร์ในส่วนที่ตัวเองทราบหรือว่าเป็นส่วนที่เขาเรียกว่าอะไรเราพอมีความรู้แต่เราแค่อยากจะมาขยับขยายให้ทุกคนที่แบบว่าอาจจะเห็นมาตั้งนานแล้วแต่ยังไม่เข้าใจเนาะอาจารย์
อ่า อืมค่ะ
ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยว ปกติแล้วอาจารย์กี้นะครับในเรื่องของอ่าตัวเลขยันเอยหรือว่าตัวเขาเรียกว่าอะไรนะมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรตัวยันตัวการเดินเส้นอย่างเงี้ย
อ่าค่ะ
เขาบอกว่ามันจะต้องมีวิธีการกำกับเงี้ยจริงไหมอาจารย์
คือวิชาอักขระเลขยันต์นะคะพื้นฐานก็คือต้องเป็นภาษาขอมโบราณ
อืม ครับ อืม
เราจะต้องเขียนภาษาขอมโบราณนะคะมันจะมีพยัญชนะ
อืม
นะประมาณสามสิบกว่าตัวแล้วก็มีสระ
สามสิบกว่าตัว
ใช่เพราะฉะนั้นหลังจากเราได้พื้นฐานตรงนี้แล้วเราถึงจะมาเขียนยันต์
อืม อืม
การเขียนยันต์เนี่ยต้องสวดมนต์นะคะตลอด
โอ้ต้องทำสมาธิว่าง่ายๆ
ใช่ต้องสวดมนต์ค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็มีความละเอียด
อืม ใช่ อืม
ในการเขียนเพราะว่า
อืม
ยันบางอันเนี่ยเราไม่สามารถยกมือได้เลยเราต้องเขียนต่อไปจนจบนะคะ
อ๋อโอเคเพราะว่าที่เรามาพูดกันเรื่องนี้เพราะว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยอาจารย์อุ้ยต้องพูดก่อนในยุคปัจจุบันของเราเนี่ยก็มียันเข้ามาหลายตัวอาจารย์อย่างยันที่เราเห็นเนี่ยนะครับในหน้าจอของเรานี้ตอนนี้จะเป็นยันตัวแรก
ค่ะ ใช่ อ่า อันนี้นะคะยันนะคะนะโมพุทธายะนะคะเขาเรียกว่าปฐมยันนะคะก็คือยันพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะคะนะนะคือพระพุทธเจ้านะกุกุสันโธนะคะ
อืม อ่า อืม อืม
นะ
ครับ
นะโมโมก็คือพระเจ้าโกนาคมนะคะ
อืมครับ
พุทธก็คือพระพุทธเจ้ากัสสปะนะคะแล้วก็
พุทธ
นะโมพุทธาก็คือพระพุทธเจ้าสมณโคดมในยุคปัจจุบันนี้แล้วก็ยะก็คือพระศรีอารยะเมตไตร
พุทธ อ่า อริยเมตไตรอืม
ซึ่งรวมแล้วเป็นปฐมยันนะโมพุทธายะนะพุทธคุณทางด้านเมตตามหานิยมสามารถเขียนนะคะลงยันนะหน้าทองก็ได้หรือว่าเจิมบ้านเจิมรถต่างๆก็ได้นะคะ
นี่ อืม อืม
ยันนะโมพุทธายะ
ใช่เพราะว่าอย่างที่อาจารย์กี้ยกตัวอย่างมาเนี่ยจริงๆยันเนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยแล้วนะ
อ่าฮะ
เพราะว่าตั้งแต่ในอดีตเนี่ยก็คือถามว่าเขาช่วยในเรื่องอะไรบางคนหนังเหนียวเมตตาอันนี้จะเป็นยันประเภทไหนอาจารย์เมตตา
เป็นพุทธพุทธเอ่อพุทธมหานิยมค่ะเมตตาค่ะ
อ่าเป็นเมตตามหานิยมนะครับสำหรับอ่าใครที่เขาเรียกช่วยในเรื่องไหนบ้างอาจารย์เรื่องเงินเรื่องทอง
ใช่ใช่
เจรจา
ใช่เจรจาค้าขายนะคะ
อ่า ใช่ก็สามารถมียันตัวนี้อาจารย์แล้วยันตัวนี้เราสามารถเขียนเองได้ไหมสมมติหนูเห็นของอาจารย์นี้แล้วเราไปเขียนเองเงี้ยเหมาะไหมอาจารย์อาจารย์ต้อง
อ่า
อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องพูดก่อนนะต้องจริงๆต้องขึ้นคำเตือนเป็นวิจารณญาณนะบางคนบอกเนาะ
การเขียนยันนะคะก่อนแรกเนี่ยเราต้องขึ้นบรมครูก่อน
อืม อืม
การสวดบรมครูซึ่งบรมครูของวิชาอักขระเลขยันต์ก็คือเป็นปู่ฤาษีหลังจากเราสวดบรมครูแล้วบทสวดแล้วเราก็จะต้องสวด
ครับ อืม อ่า อืม
นะคะ ทุกๆเส้นทุกๆขั้นตอนจะมีบทสวด
ครับ อืม
หลังจากที่เขียนเสร็จแล้วจะมีคาถากำกับ
อืม
คาถากำกับในยันแต่ละยันที่เราเขียน
ประเภท อา
และนั่นถึงจะเป็นการเสร็จสิ้นการเขียนยัน
อืม แสดงว่ามั่วซั่วเห็นรูปมาเขียนก็ไม่ อาจจะใช้งานไม่ได้
อันนี้สวยไหมคะเขียนเอง
อันนี้สวย สวยครับ โอเค อา เดี๋ยวดูยันต์ต่อไปเลยครับ
อ่าฮะ
อา ไหนยันต์อันไหนต่อ ไหนมียันต์อะไรต่อครับผม อา ดูยันต์ต่อเลยครับผม อา จริง ๆ ยันต์ต่อไป
อ่ายันในนี้จะเขียนทั้งหมดสี่ยันนะคะเป็นยันของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะซึ่งยันแรกนะคะเป็นยันพุทธอุดมวลโลก
อา อืม
นะคงกระพันชาตรีนะคะอ่าเขาว่ากันว่าเขียนยันนี้แล้ว
อืม คงกระพัน อืม
ฟันแทงไม่เข้านะคะแต่ว่าก็ต้องระวังนิดนึงนะ
ไม่เข้าโอ้ ใช่แต่ต้องอยู่ในศีลในธรรมด้วยใช่ไหมอาจารย์เออ
ใช่ต้องอยู่ในศีลในธรรมนะเป็นพุทธอุดมวลโลกนะ
อืม ครับ
แล้วก็ต่อไปนะก็เป็นยันนะต่อไปนะ
อะเดี๋ยวถือให้อาจารย์ ยันต์ต่อไปจะเป็น
พุทธอุดมวลโลกเนี่ยสามารถที่จะเอ่อเราเขียนยันก็ได้อย่างสมัยก่อนเนี่ยที่นักรบเนี่ยเขาประชิดตัวตัวต่อตัว
อืม
อาวุธต่ออาวุธเขาใช้คาถาเนี่ยแหละแล้วก็ยันพุทธอุดมวลโลกเนี่ยเป็นตัวลงนะอักขระหรือว่าเป็นวัตถุมงคล
อา อืม อืม
เวลาเขาต่อสู้มีดกับมีดหรือว่าอะไรเงี้ยเขาก็จะป้องกัน
อาดาบกับดาบฟันกัน อะไรเงี้ยอาจจะฟันไม่เข้า
ใช่ถูกต้อง
ณ ตอนนั้น
ถูกต้องค่ะ
โอ้ นี่เป็นไงล่ะ
แต่ว่าไม่ใช่ว่าคุณอยากมีเงินแล้วคุณไปเขียนยันพุทธอุดมวลโลกนะ
อา ตังค์ไม่เข้าเลยนะ
ตังไม่เข้ากระเป๋าคุณเลยนะอ่า
อา เพราะเพราะอุดเลยนะ <laughs> อา ต่อไปอาจารย์
อ่าใช่ฮะ
ยันต์พุทธแคล้วคลาด อา
อ่ะแคล้วคลาดก็คือยันตัวนี้นะคะมันจะต่างกันตรงที่ว่ามันจะไม่บรรจบในตัวนี้เหมือนอุดมโลกนะมันจะเป็นมาแตะที่ข้างล่างนะคะโอเค
อืม อา อา อืม อา
นะคะยันพุทธแคล้วคลาดก็คือเกี่ยวกับนะคะการที่นะคะทำอะไรก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะก็อันตรายก็ทำให้นะคะ
อืม อืม
มีปัญหาอะไรก็ทำให้เบาบางลงนะคะ
อ๋อ โอเค
อ่าใช่จะแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะแล้วก็
อาโอเค
ต่อไปนะคะก็เป็นนะ
ยันต์
ยันนะ เอ่อพุทธนะเมตตามหานิยมนะคะก็คือยันตัวนี้เนี่ยอืม
โอ้ ยันต์ตัวนี้
เขียนนะ
อืม
ไปเจิมบ้านเจิมรถเจิมอะไรก็ได้นะหรือจะทั้งวัตถุมงคลก็ได้
อา อือฮึ
นะทำให้เมตตามหานิยมนะส่งเสริมให้คนรักใคร่นะเอ็นดูนะคะ
ครับ อืม โอ้
อ่าฮะ
สุดยอดเลย อะ เดี๋ยวยันต์ต่อไปเลยครับอาจารย์
อ่ายันต่อไปนะคะเป็นยันพุทธมหาราชนะคะ
อืม
ยันพุทธมหาราชเนี่ยนะคะเขาบอกว่าสำหรับท่านที่เป็นผู้ใหญ่แล้วก็มีอำนาจปกครองทำข้าราชการหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่ที่จะต้องดีลเกี่ยวกับ
อืม อืม
รัฐนะก็ หรือว่าทำอะไรเกี่ยวกับจะต้องดีลงานเกี่ยวกับราชการปกครองต่างๆให้ใช้ยันตัวนี้นะ
ครับ ครับ
โอเคนะคะพุทธมหาราชนะคะแล้วก็ยันสุดท้ายนะได้แก่ยันนะอ่าสาริกาลิ้นสดนะคะอ่าสาริกาลิ้นสดนะคะอืม
อืม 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 อืม
ยันตัวนี้นะก็คือ พุทธคุณทางด้านเมตตามหานิยม และก็จะทำให้ส่งเสริมนะคะในสมัยโบราณเนี่ยเขาจะเขียนยันนะลงมือ
อืม อา
นะแล้วก็เอานิ้วโป้ง
อา
นะแตะตรงกลางฝ่ามือแล้วก็แตะ
ครับ ครับ
ไว้ที่เพดานใช่แล้วก็กั้นหายใจถือว่าเป็นการลงนะ
เพดานอ่า ท่องคาถา โอ
ในสมัยโบ้ราณนะคะอ่า
อ๋อ
ซึ่งยันตัวนี้เนี่ยขออนุญาตนะก็จะให้คาถาไปนะคะขออนุญาตมีเวลานะคะ
อืม อ่ะ
ณชื่นโมชม พุทธเป็นมหานิยมแก่คนทั่วไปทั้งเมือง
อืม
ทาลือเรื่องยะประเสริฐเลิศไก่ โมนะจับจิตโมจับใจพุทธลักไข่ทาเอ็นดูยะบุรุษหญิงชายทั้งหลายทั่วทั้งแผ่นดินมารักกูจนสิ้นยาวชีนางปิยังมะมะรวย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 
สาธุนี้เป็นไงล่ะทุกคนอาจารย์ได้เปรียบกว่าคนอื่นเลยเห็นไหมหมออุ้ย
ขนลุกเลยเนี่ย
แปะเลยเห็นไหมเนี่ย เป็นไงบอกเลยวีคนี้นะไม่ธรรมดาใช่ไหมอาจารย์
เขาบอก คำว่ามารักกูจนสิ้นชายใดรักผู้หญิงคนไหนบอกชื่อไปเลยนะคะ
มันมาแน่นอน
อ่าชอบผู้หญิงคนนี้บอกชื่อเขาไปเออ
นั่น ชี้หน้าเขาไปเลย เออ
อ่าบอกชื่อเขาไปมารักกูจนสิ้น
อ๋อ อ๋อ อ๋อยัน
ก็ติดต่อมาได้นะคะเข้ามาในแพลตฟอร์มนี้นะคะหมอดู
อ่า
ดอทคอม นะคะ
ใช่
จริงๆแล้วเนี่ยวิชาเนี่ยมีเยอะมากแต่เวลาน้อย
ใช่ ใช่
นะไม่ว่าจะเป็นไพ่ลูกเต๋าหรือว่าเลขศาสตร์นะคะ
โอ้โหพยายามทำให้เต็มที่
แล้วก็ยันก็ติดต่อเข้ามาได้ในแพลตฟอร์ม ดับเบิลยู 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 ดอท หมอดูดอทคอมนะคะ
หมอดูดอทคอมของเรานั่นเองโอ้
ทุกอย่างมีคำตอบหมดนะคะแล้วก็
ใช่
แพลตฟอร์มใช้ง่ายมากเลยนะคะ
อ่าจริงๆอาจารย์